ตอนนี้เราเนี่ยได้มาเจอกับที่พักนะครับ ทุกคนเป็นที่พักเก่าของนายพรานแน่ๆนะครับ เพราะว่าลักษณะเนี่ยใช้เถาวัลย์นะครับนี่นะโอ้แล้วตอนนี้เนี่ยฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยนะ พี เอฟ ซี
เสียโทรศัพท์พังว่ะ
ตอนนี้เราเนี่ยก็ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ
ไกลเลยเนี่ย
ก็ เดินอีกสักพักนะครับผม ทุกคนครับข้างทางนะครับระหว่างทางหลายจุดนะครับจะมีต้นไม้เนี่ยล้มลงมานะครับในการเดินป่าช่วงนี้เนี่ยมันก็ต้องระวังนะยิ่งเราเข้ามายังป่าดิบชื้นแบบนี้นะครับอันตรายเนี่ยมีรอบด้านนะครับ
ทางไหนเนี่ยทางไหน ทางไหน
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแทนนะวันนี้นะครับผมก็ได้พาพี่พี เอฟ ซี นะครับ เข้ามายังป่าดิบนะครับที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้แล้วก็ลำธารสายน้ำนะครับ วันนี้ผมก็มากับน้องทีเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับน้องทีนะครับผม
ก็วันนี้เราสองคนนะครับเข้ามายังป่าดิบเข้ามายังป่าลึกเนี่ย ก็จะมาหาใบกระเพาะนะครับหรือว่าบางพื้นที่เนี่ยเรียกว่าใบลานนะ เพื่อที่จะนำไปกลับไปมุงหลังคากระต๊อบที่พักของเรานะครับฝนเนี่ยจะตกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สี่ถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมันก็ เป็นวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยถล่มเทลงมาแล้วนะพี่ เอฟ ซี นะ ก็เดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางนะครับ ให้ถึงจุดที่เราเนี่ยจะไปหา ตัดใบลานนะครับ ให้ไวที่สุดนะครับนะ ตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางแล้วนะทุกคนนี่นะครับ โอ้โห ยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับ นี่เพิ่งเข้ามายังป่าเนี่ยได้ไม่ไกลมากนะ ทุกคนครับ ข้างทางนะครับ ระหว่างทาง หลายจุดนะครับ จะมีต้นไม้เนี่ย ล้มลงมานะครับ ในการเดินป่าช่วงนี้เนี่ย มันก็ต้องระวังนะ ยิ่งเราเข้ามายังป่าดิบชื้นแบบนี้นะครับ อันตรายเนี่ยมีรอบด้านนะครับ ทั้งจากสัตว์ป่านะครับผม แล้วก็ภัยพิบัติจากธรรมชาตินะครับ คือ ช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะ ต้องพยายาม ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ ฝนเนี่ยตกค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับ แล้วผมกับน้องทีเนี่ยก็พยายามเร่งฝีเท้านะครับ ให้เดินทางเนี่ยให้ถึงไวที่สุดนะครับ ฝนตกเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ วันนี้ก็น่าจะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เราเนี่ยได้ มาเจอกับที่พักนะครับ ทุกคน เป็นที่พักเก่าของนายพรานแน่ๆนะครับ เพราะว่าลักษณะเนี่ยใช้เถาวัลย์นะครับ นี่นะ โอ้แล้วตอนนี้เนี่ยฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยนะ พี เอฟ ซี
เสียงโทรศัพท์พังเลย
ตอนนี้เราเนี่ย ก็ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ
ไกลเลยเนี่ย
ก็ เดินอีกสักพักนะครับผม จุดที่พวกผมจะไปตัดใบกระเพาะเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไกลนะทุกคน เปียกหมดแล้วทุกคน น้องทีเนี่ยก็ได้ เดินเลยขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงยังจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกางไฟชีตก่อนกันละกันนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าเราจะได้ใบกระเพาะกี่ใบนะทุกคนดูจากลักษณะเนี่ยเอ่อคนเดินป่าเนี่ยน่าจะมาตัดนะครับ เพื่อที่จะ
ใช่ที่พักก่อน
ทำหลังคานะครับผมเอ่อหลบฝนกันนะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เคยมานานมากๆแล้วนะครับนะหลายปีก่อนนะครับ ทุกคนได้ชมคลิปวิดีโอเก่าๆผมเนี่ย น่าจะได้ดูบ้างนะครับนะในสวนหมากตรงนี้สมัยก่อนเนี่ยผมก็ได้กางไม่ใช่ได้กางเนี่ยผมได้ทำที่พักนะครับ ตรงนี้ไว้นะครับ ผม โอเคทีเดี๋ยวเราเอาไปเช็ดออกมาเดี๋ยวกางเลย กางดิ ไปอะไร ตรงนั้นแหละนู้นเดี๋ยวก็ได้ต้นนู้นเดี๋ยวก็ได้อยู่นู้น หลบฝนกันก่อนนะครับทุกคน โอ้โห ฝนเนี่ยมาไวมากๆนะครับ จะรอให้ผมเนี่ยมาถึงที่นี่ก่อนก็ไม่ได้นะครับ ถล่มลงมาอย่างหนักนะครับนะ อ่ะตอนนี้เราก็ มาอยู่ยัง จุดที่เราเนี่ยจะมาตัดใบกระเพาะนะครับ ทุกคน แต่ว่า อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาใบกระเพาะกลับไปได้กี่ใบนะครับ เพราะว่า คนเดินป่าเนี่ยเขาก็มาตัดกันนะเขาหลบฝนนะครับ นี่นะเขาตัดแล้วเขาก็แขวนไว้ตรงนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับ ผมดูแล้วเนี่ยเหลือน้อยมากๆนะครับ จุดนี้ก็ เอ่อมีใบกระเพาะไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็มีอยู่ สามสี่ต้นนะครับผม นะเขาไม่มีใครมาตัดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอนะครับสำหรับกระต๊อบของผมนะครับ ตอนนี้ก็เปียกแฉะกันหมดเลยนะครับ อืม ตอนนี้เวลากี่โมงเราก็ไม่รู้นะทุกคน ก็น่าจะประมาณ เอ่อสิบเอ็ดโมงกว่าๆเที่ยงได้แล้วนะ
สิบเอ็ดโมงใช่ถูกต้องใช่สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปดเออ
สิบเอ็ดโมงอะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปดนะครับผม อ่ะจุดนี้ก็มดเยอะนะครับ เพราะว่า เอ่อผมดูจากร่องรอยเนี่ยมีคนมาพักนะครับ แล้วก็มีเศษอาหารด้วยนะครับ มดเนี่ยก็มารวมตัวนะครับ มากินเศษอาหารกันเนี่ย นี่นะ
กัดเก็บด้วยนะ
แล้วก็อยู่ในป่าดิบชื้นแบบนี้ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ทากดูดเลือดนะครับ ทุกคนมันจะเยอะมากๆนะครับ ยิ่งฝนตกแบบนี้เนี่ยมันออกมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้
อืมมันชื้นเนอะหมดเลยทำไม
อืม ฝนตกเสร็จดูดิแดดออก อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อย่างอย่างนี้นี่คือฟังนี่ ดีนะ
ร่างกายจะพังก่อนเดี๋ยวนี้ ร่มเล็กยังไม่กลางเลย
ไปเลย
โอ้ น่าจะไม่หยุดง่ายๆนะแบบเนี้ย
จริงๆก็อืม
เมื่อกี้เหมือนมันจะซาลงแล้วนะ
อืม
มาอีกรอบนึงแล้วเนี่ย อ๋อ เฮ้ย ฝนยังคงตกอยู่ต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ซาลงมากแล้วนะทุกคนวันนี้ เราสองคนนะครับก็จะ เดินทางออกจากป่านะครับเราไม่ได้มาพักแรมนอนในป่านะครับทุกคนเพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับชุดที่จะมาเปลี่ยนก็ไม่มีนะครับเปลที่นอนอะไรก็ไม่ได้เอามานะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ รีบไปตัดใบกระเพาะนะครับแล้วก็เราเนี่ยก่อนกลับจะ กินข้าวก่อนนะครับวันนี้ก็ห่อข้าวมากินนะครับ นะครับ มาเดี๋ยวเราไปตัดใบกระเพาะกันเลยนะครับลุยฝนเลยนะ
ตอน ฝนตกอะเราอยู่ที่นี่เป็นเอ่อเกือบสองชั่วโมงอะ
ใช่
ตอนนี้บ่ายบ่ายโมงกว่าแล้วพี่
ครับ
เราเรามาถึงประมาณช่วงสิบเอ็ดโมงครึ่งประมาณนั้นเนาะ
อืม สิบเอ็ดโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงสี่สิบประมาณนั้นนะครับทุกคน
อืม อืมเรา
นี่นะ
ตกมาเรื่อยๆเลย
ตกเรื่อยๆนะคิดว่าน่าจะไม่หยุดแล้วถ้าตกแบบเนี้ยนะน่าจะตกนานอ่ะ
อืมใช่ตอนแรกเรากะว่าจะรอให้ฝนหยุดดีๆก่อนแต่ว่าถ้าถ้ารอไปอะเราจะเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วก็เผื่อๆต้องระวังถ้าฝนตกหนักเนี่ยอย่างเงี้ยก็ต้องกลัวแบบพวกน้ำป่าดินถลายหน่อย
อืม ใช่ น้ำป่าไหลหลากอืมดินถลาย
เพราะว่าเราเดินมาเนี่ยตามช่องน้ำไหลนะ
ใช่ ใช่ ดูดิ ไอเนี้ยนะคือ
เออ
เป็นเพราะอะไรรู้ป่ะ
ได้ละ
เป็นเพราะว่าค้างคาวไง
เออ
มันมากัดเนี่ยเป็นวงเนี้ยให้ไอเนี้ย ใบกระเพาะมันพับลงไง
เป็นร่ม อ๋อเป็นร่มเออเออ
อืมมันหลบฝนอยู่ข้างล่างเนี่ยมันห้อยหัวอยู่เนี่ย
เออ เฟี้ยวดีอ่ะ
นะ
เฟี้ยวดี
โอ้โหจะมาตัดเนี่ย ต้องระวังมันมีหนามเนี่ย ไม่รู้ดิได้ถึงสิบใบแล้วผมไม่รู้ อันนี้เล็ก เล็กอันนี้เล็ก เล็กเกินไป
ผมไปกองนู้นดีกว่านะ
เราไม่เอา อะไรนะ
ไปกองนู้น
นี่ไปเช็คนู่นดีกว่า ไปกลับไปเลยไปกลับไปเช็คที่นู่น ตรงที่พักเรา ก็ได้เยอะอยู่นะหลายแผ่นเลย
อืม
ได้หลายแผ่นนี้
สิบใบถึงอยู่นะ
ฮะ
สิบใบ
น่าจะถึง
ใบนี้ใหญ่มาก
อืม
แล้วนี่ให้ผมไปก่อน นี่ใบหนึ่ง เอาก้านมาทางนี้
นี่แหละ มีแค่ไหนก็เอาแค่นั้น ไม่มีก้านยาวกว่านี้หรอ
อันนี้ก็พอ พี่คิดว่าเป็นทุเรียนหล่นเหรอ
ฉีกเป็นเปล่า
อ้าวก็รอดูนี่ก็ฝึกงานเด็กฝึกงานนะผม
เด็กฝึกงานใช่ไหม
เออ
ฉีกอย่างนี้นี่ฉีกให้ได้ประมาณนั้นนะ เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเอาออกแล้ว
อ่าหนาใช่ไหม
พอแล้วนั่นน่ะ บางก็ไม่ใช่หนา
เอาเนี้ยเหรอ
ถ้ามันติดเนื้อเยอะเกินไปแต่มัน กินไม่ได้ ลองดู
ลองดูโอเคเอาเนี่ย
อืม ลองดูมันเด็กฝึกงาน โอ้ เสียงนกร้องดีไหม
ถึงแล้วครับ ต้องฉีกให้มันอยู่ตรงกลางพอดีใช่ไหมพี่ ไม่งั้นมันจะฉีกไม่ออกเลย
อืม อืมขาดหมดแล้ว เป็นร่องมันปะมันจะมีร่องตรงกลาง
ลองนี้เนี่ย
เออร่องเนี่ย
โอ้ยเรา
ฮะ
ใบแม่งน่ารักที่สุด ทางว่าอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างห้วยนั่นแหละ เออ โอ้โหมันเป็นระบายเลย สุดยอด
น่ารักนะ
น่ารักเกิน
อืมพอได้ อืมเจอกันนะ ใบมันน่ารักเลย
เออน่ารัก
อืม
น่ารักมากว่ะ
ใบนี้น่าจะยังมีประโยชน์อยู่บ้างไหม
ไม่มีแล้วเอาทิ้งเลย
อันนี้นะ
อันนี้ได้อยู่
ดูหน่อย
ต้องมัดสามทบอ่ะ
มีฟันนะ
ฝนก็ตกไม่หยุดสักที
ดีพี่บรรยากาศดี เดินทางกลับไม่เหนื่อยพี่ ไม่ร้อน แต่วัดหนาวะเนี่ย
อืมมา
เอายังพี่ พี่พี่ยายก่อน เอ้าอีกทีนึงว่ะ
เอาจับไว้ เออนั่นแหละ
ถูกไหมโอ้โหเราก็เราก็มีเซนส์เหมือนกันด้วยว่ะ
ถูก
มากัน ใช้ไม่ได้เรื่องแล้ว
เล็กไป
พี่ระวังล้วงโดนมีดผมนะแถวๆนั้นแหละผมว่า
อืม เย็บเอง
ได้นะ
เอาเสมอกันโอ้ก็ เราก็มั่วพอๆกันเลยนะ
เก่งอะท่านปรมาจารย์
อืม อืม โอ้ใบอันนี้มันเล็กไง
เราไม่ถึงสิบใบเลยนะเนี่ย
อืม
ไม่ถึงสิบใบเลย
ใช่ไหม
เราตัดมาไม่ถึงสิบใบ
ใช่เหรอ
ประมาณเก้าใบ แล้วก็เราก็ฉีกออก
ไม่ถึงสิบใบเก้าใบใช่ไหม
อืม แล้วใบ
เอาเอาเรียงดีดิ มันมันเล็กเออ
แล้วใบแห้งอะ
เอาเลย อันนี้ไม่ต้องเอาแล้ว
ใบไม่สวยเลย
หืม
ใบมันไม่ค่อยสวยนะ
ดึง ได้แค่นี้ ดึง โอ้ เออน้อง ได้แค่นี้
แล้วแค่นี้เอาแค่นี้ เอาเท่าที่มีพี่
จริงเหรอ
เอาเท่าที่ได้ มันมีที่ ที่มันมีอีกไหมพี่มีแต่ว่าไกลกว่านี้ใช่ไหม
มันมีแต่ว่ามันไกลไงเข้าใจป่ะ
ไกลกว่านี้หลายเท่าอะนะ
อืม นู่นขึ้นไปบนยอดเขานู่น
ไปโดนพม่าอะไรนะ
อืม ข้ามไปฝั่งพม่า เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับการตัดใบกระเพาะนะครับตอนนี้พวกเราก็ได้มัดรวมกันนะครับเป็นมัดเดียวนะครับผมซึ่ง มันได้ ไม่มากพอนะครับ ตามที่เราเนี่ยคาดไว้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะยังไม่พอนะ พี เอฟ ซี แล้วก็ใบกระเพาะตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนะใบมันเนี่ยมันขาดแล้วก็ใบเล็กนะครับ ซึ่งถ้าเราจะไปหาใบกระเพาะเนี่ยทุกคนผมก็ต้องขึ้นไปบนยอดเขานู่นนะครับนะเกือบถึงชายแดนนะครับนะตรงนี้เราก็อยู่ติดกับชายแดนแล้วนะครับ เราจะหาเพียงเท่านี้ก่อนนะทีเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที
ก็ถ้ามันพอจากไอ้กระต๊อบนะผมว่าอาจจะพอนะ
เนาะ อ่าของเก่าเดี๋ยวมันเหลืออีกตับหนึ่ง
ใช่ใช่
เหลืออีกตับหนึ่ง
อันนี้น่าจะได้สักสามตับได้ไหมพี่
น่าจะนะ
อืม
ไม่รู้กี่ใบเนี่ย
มันใช้ประมาณสี่ตับเนี่ย
อืม
สี่ตับ
อันนั้นเนี่ยมันเป็นไอเนี้ยใบใหญ่ไงมันก็เลยแบบว่ามุงได้
อืม มันเออมันกว้างไง
ใช่มันกว้างอันเนี้ยใบมันเล็กแล้วก็มันขาดด้วยแหละไม่รู้ว่าจะไปมุงจะไปไอเนี้ย ไปทำได้กี่กี่ตับนะทุกคนนะต้อง
อืมแต่มันมันเป็นขาดขาดด้วยแบบคือมันต้อง
เออ
อ่าเขาเรียกว่าคีบให้มันใกล้เอยชิดๆกว่าเดิมนะ
ครับ อ่ะมาเดี๋ยวเราจะ กินอะไรกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเดินทางกลับบ้านกันเลยทุกคนนะตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับผม เดินทางกลับบ้านกันเลยครับทุกคนตอนนี้แดดออกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมกับน้องทีเนี่ยจะกลับไปกินข้าวที่ข้างห้วยนะครับจะได้สะดวกสบายนะครับผมแล้วก็เอ่อมันจะได้เสพบรรยากาศนะครับ ในข้างห้วยด้วยนะพี่พี เอฟ ซี
ใกล้น้ำด้วย
เออใกล้น้ำอ่ะเอาเอาขึ้นไม้หน่อยดิ
พร้อมแล้วพี่
พร้อม นึกว่าจะได้คนละมัดนะ
ใช่ตอนแรก
ได้แค่มัดเดียวนะ
ได้ได้ไม่ถึงมัดด้วย
มัดเล็กๆนะครับ
อืม
ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับผม
ใช่ใช่
นี่นะฝนหยุดเสร็จแดดก็ออกนะครับ อากาศแบบนี้เนี่ยก็ป่วยง่ายมากๆเลยนะทุกคน โหบรรยากาศชุ่มฉ่ำนะครับนี่ให้ดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชอบนั่งสบายสบาย เราไปเจอกันที่ว่านะพี่ผมนะก็โอ้ยหายตกใจนะคุณ
อะไร
ได้เห็นทุเรียนลื่นมากครับพี่พี่
โอ้ยหินลื่นมากเลยเนี่ย หินมันโดนน้ำแล้วมันลื่นนะ
เอาเราจะกินข้าวตรงนี้เหรอพี่
เดี๋ยวเรา พักกินข้าวตรงนี้แหละ อืม
มีข้อกับมือนะพี่นะ
อืม ต้องอย่างนั้นนะ ไอ้น้องชายเอ้า
เกิดมาเป็นกรรมกรถ้าฉันมีกรรมมาก่อน พบบ่อยพบบ่อยก็มีมองพบบ่อย
อืม
ไหนพี่ฝนพี่อ่ะ
ลืมมั้ง
อืมมีคนเคยตอบขึ้นไปเยอะ
อืม
ก็จะน้ำใหญ่นะ
อืม ตัวนี้สูง
มากเลย ผมเคยขึ้นสูงมากสูงกว่านี้
ใช่เหรอ
อืม สูงมากนะ อืม
ผมความพูดเหรอตาเกินเลย
ตอน กินเยอะๆนะพี่ได้ใจบ่อย
ได้
ๆหรือบอกตัวเองเถอะ
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็มีแรงเดินทางต่อแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวผมกับน้องทีนะครับก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็สามารถไปติดตามชมใน อี พี ต่อไปนะครับผมกับน้องทีนะครับจะกลับไปมุงหลังคาที่พักของเรานะครับไม่รู้ว่าใบกระเพาะพอหรือเปล่านะครับถ้าไม่พอไงก็คงจะต้องหาเพิ่มนะพี่ เอฟ ซี ครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม